นี่พี่เนทเฮ้ยมันดีนะ พี่เนทตาเบิกโพงแสดงว่าชอบ
วันนี้นะคะเน็ตมาตลาดวารินนะคะ แล้วก็วันนี้คุณอีฟนะคะ เจ้าของร้านซาวที่เป็นร้านอาหารอีสานที่ดังมากๆในจังหวัดอุบลนะคะ จะพาเราเที่ยวตลาดแล้วก็ไปทำอาหารอีสานแซ่บๆกันที่ร้านค่ะ โอเคค่ะ นี่เราเจอกับคุณอีฟนะคะ เจ้าของร้านซาวแล้วก็มีน้องๆในทีมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดด้วยกันค่ะ
ตลาดนี้เขาก็จะแบบนั่งรถโดยสารคันสีแดงเนี้ยมากันแบบ
ค่ะ
แบบ หากันมีอะไรขายอย่างในในบ้านในหมู่บ้านมีอะไรขายได้เขาก็หากันมาขายเอง
โอเค ไม่แล้วคุณอีฟมาซื้อเองทุกเช้าเหรอคะอ๋อ
หาแบบ ใช่ใช่บางไม่บางทีก็แล้วแต่ค่ะถ้าอยู่ก็มาเอง เดี๋ยวจะไปก้อยก้อยแม่เป้ง
ก้อย โอเคค่ะ
หน้านี้ต้องกินแม่เป้ง เรามาตลาดเราก็แบบมาเรียนรู้กับแม่ๆแหละบางผักเราก็ไม่รู้แต่ก็โดน
อืม ปัดปาดไม่เปรี้ยว
บางทีคน ก็ชอบกินกับพวกก้อยพวกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ นี่นะคะ ดูคุณอีฟเวลาซื้อของนะคะ ก็จะรู้จักแม่ค้าทุกคนทักทายถึงลูกถึงสามีนะคะ แล้วก็แบบว่ามีความเป็นกันเองมาก ทุกคนจะรู้จัก แล้วก็เวลาซื้อของอย่างเงี้ย ก็เลือกด้วยตัวเองเลย แล้วก็เรียกได้ว่าสดใหม่ทุกๆวันค่ะ
เด็กอีสานทุกคนรู้ต้องชิม
แมน
กัดทั้งลูก
ปอเปลือกปอเปลือก
ปอกเปลือกเออ ของแนทลูกไง
ต้องกินกระแจว
ลูกไงคือในตลาด
อืม เหมือนลำไยเลยอะ
เอาไปใส่พริกน้ำปลาพริกน้ำปลาปลาร้า
แต่ว่าเม็ดแบบ
ข้าวคั่วเลิศ
อร่อย
หวานมาก
รู้สึกว่าของทุกอย่างแบบสดมาก แล้วก็เหมือนแบบอยากชิมอะไรก็ชิมแบบคุณอีฟก็จะบอกว่าให้ลองผักอันนี้สิเคยกินหรือยังอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือจะเป็นลูกมะค้อนะคะ เปรี้ยวมากเนื้อเหมือนลำไย แต่ว่ารสเปรี้ยวแล้วก็สีแบบส้มๆ อร่อยอะค่ะ แล้วก็มีพวกที่ชอบเลยก็คือพวกแบบมีปลาน้ำจืดแบบเป็นๆ มีฮวกที่เขาเอาไปทำหมกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบตื่นตาตื่นใจมาก แล้วก็พวกกุ้งตัวเล็กๆที่ยังไม่ตายที่สำคัญมีดักแด้ที่เราอยากกินมากก็เลยซื้อกลับกรุงเทพค่ะ นี่นะคะแล้วก็ได้เดินตลาดกับคุณอีฟเสร็จแล้วนะคะ คุณอีฟเป็นคนที่มี energy มาก แล้วก็เป็นคนแบบสนุกสนานเฮฮานะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมอาหารกันค่ะว่าจะน่ากินขนาดไหน แล้วก็จะแซ่บเหมือนเจ้าของร้านขนาดไหนค่ะ เรามาถึงร้านซาวแล้วนะคะ ก็อยู่ริมถนนใหญ่เลยหาไม่ยากค่ะ ตอนนี้เราเพิ่งกลับจากตลาดวาริน ก็เดี๋ยวคุณอีฟจะเอาแม่เป้งนะคะ ที่ซื้อจากตลาดเนี่ยมาทำเมนูให้เราทานนะคะ แล้วก็จะมีเมนู signature ของร้านสัก สองสาม ตัวนะคะ ไปดูการทำอาหารอีสานอร่อยๆกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อาหารอีสานแซ่บๆค่ะ จากร้านซาวค่ะ แล้วก็เมื่อเช้านะคะ คุณอีฟได้พาไปซื้อแม่เป้งนะคะ แล้วก็เอามาทำเมนูเมี่ยงแม่เป้งนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าเมนูเมี่ยงแม่เป้งเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็อาหารอีกเยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่นอย่างเช่นตำก๋วยจั๊บค่ะ จะเรียกได้ว่าเป็นเมนู signature ที่นี่ก็ได้นะคะ เพราะว่าทางทีมของซาวเนี่ยเราคิดกันเองว่าแบบเอ๊ะเมนูส้มตำอันไหนที่จะเป็น signature ของจังหวัดอุบล ก็เลยคิดกันว่าแบบคนอุบลกินก๋วยจั๊บเยอะ ก็เลยเอามาทำส้มตำกันค่ะ ก็อันนี้เป็นเมนูแตงโมปลาร้าหอม signature ของที่นี่เหมือนกัน เป็นเมนูที่คุณอีฟเนี่ยได้ทานตอนเด็กๆ แล้วก็เหมือนอยากจะให้หลายๆคนเนี่ยได้ทานเมนูแบบว่ารสชาติแบบที่ที่คุณอีฟทานตอนเด็กนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เบอร์โกเยติดจ้า สวัสดีจ้า ไม่ติดมาเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ
ไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าต้องออกรายการ
<laughs> อ่ะเริ่มเริ่มจากปูนาที่เราอยากกินนะคะ ยายสอนกินหน่อย
ปูนานะจ๊ะ มีตัวผู้ตัวเมียคือกันเด้อ อันนี้ตัวเมียเด้อจ้า พี่เนทเตรียมข้าวเหนียวเลย ปั้นมารอ นี่พี่เนทเฮ้ยมันดีนะ จุ่มค่ะ วิธีกินก็คือแค่เอาข้าวเหนียวนะคะจ้ำมันลงไปจ้ะแม่
อืม มันมาก
ดีปะ
แต่จะเอาลิ้นเข้าไป
ได้ได้เลยพี่เนทเต็มใจเต็มที่เลย จะเอาลิงก์กินไปอย่างนี้ก็ได้นี่กินทั้งตัว
อ่าฮะ
หนูอยากกินกับส้มตำอ่ะ
ได้เอาเลย
ไปละ
ไปตำลาวเลยค่ะ
เขาใส่ปลาแดกเป็นโตด้วยจ้า เห็นบ่ค่ะ เห็นปลาแดกเป็นโตบ่
อืม กินด้วยเด้อ
ปลาร้าหอมมาก คุณอีบอกว่าเรียกปลาร้าหอม
ใช่
ปลาร้าต้มแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นตัวดิบๆอ่ะเขาจะแยกเอาไว้เวลาต้มเขาจะไม่ได้ใส่เข้าไป
อืม ตำลาวแท้ๆก็คือต้องเค็มเผ็ดนำเนาะ
ใช่ ไม่หวาน
อืม อืม
จ้ำมันลงไปด้วยจ้าปลาแดกกินกับข้าวก็ได้ค่ะ กินกับ หืมหอมอร่อยมากเลยอ่ะไม่เค็มพูดเลยว่าไม่เค็มกินเบาๆนิดหน่อยเพราะว่ากินข้าวเหนียวเยอะ
ตัวปลาไม่เค็มใช่ไหม
อร่อย
อืมทำไมมันรู้สึกเหมือนกลิ่นหมักเหมือนเหล้าขึ้นมาเนาะแล้วก็เค็มๆทีหลัง
อร่อยใช่ไหมพี่เนทเคยกินไหมปลาร้าดิบอย่างเงี้ย
อืม ไม่เคย
แบบฉีกตัวอย่างเงี้ย
ไม่เคย
เปิดประสบการณ์พี่เนทค่ะ
อร่อยค่ะ
เหมือนแองโชวีไหมคะ
อืม
ใช่ ตามบักแตงโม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 
อันนี้นะคะเป็นเมนูแตงโมปลาร้าหอมที่เป็น signature อีกอย่างหนึ่งของที่ร้านเป็นเมนูที่คุณอีฟเนี่ยทานตอนเด็กๆแล้วก็น้ำยำเนี่ยก็ไม่ได้เป็นน้ำแบบส้มตำโดยตรงเพราะว่ามันจะออกหวานนิดนึงด้วยความที่ที่เราเอามาราดเอามายำกับผลไม้ใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนออกแนวแบบน้ำลาบอะใช่ปะอ่า
น้ำราดเพราะใส่ข้าวใส่ข้าวคั่วด้วย
ใส่ข้าวคั่วด้วย อืม
อืม พี่เนตตาเบิกโพงแสดงว่าชอบ
อร่อย อร่อย เฮ้ยแต่เรามีความรู้สึกว่าแบบความมีกลิ่นแบบปลาร้ามันเข้ากับแตงโมเนาะ
เออหนูไม่เคยกิน
เหมือนแบบแตงโมปลาแห้งใช่ป่ะมันมันแปลกที่มันดูไม่เข้ากันแต่มันเข้ากัน
อืม ใครบอกว่าแตงโมกินคาวไม่ได้นะคะต้องลอง
อร่อย ใช่ ต่อที่เมนูเมี่ยงแม่เป้งเลยค่ะ เด็ดกันคนละใบนะคะเมี่ยงแม่เป้งก็จะกินกับเหมือน
มันเมี่ยง
เมี่ยงภาคกลางเนาะเราใช้ใบชะพู แม่เป้งคืออย่างจ๊ะ
แม่เป้งก็คือ เหมือนมดนางพญาช่วงก่อนต้นฤดูแล้งมันจะเป็นไข่มดแดงใช่ไหมที่มันหาได้อะไรเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นก็จะจะหาแม่เป้งได้ช่วงฤดูฝนต้องกินกับพริกแล้วก็
จ้ะ
ผัก
อันนี้มีพริกพริกอีสานมีขี้หนู ขี้หนูสวนจ้ะ
แล้วก็ผักเคียงที่เป็นแบบสไตล์อีสานมันก็จะมี
ผักรสเปรี้ยว
เออมีผักแพรวมียอดมะม่วง
ๆอันนี้คืออะไรนะคะ
กระถินค่ะยอดกระถินอ่อนกระถินทุกที่เราจะในส้มตำมันจะเป็นเม็ดๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นแบบอ่อนๆอ่ะกินได้ทั้งใบเลย
เด็ดอ่า อ๋อเออเออไปเลยจ้า
แม่เป้งจะหอมๆมันๆแต่ว่าสมุนไพรมันดีอะ
อืม มันมีความมันเหมือนเป็นถั่วเนาะมันเปรี้ยวหอมตะไคร้มี texture ให้เคี้ยวไม่รู้ตะไคร้หรือมะแป้ง
แซ่บด้วยจ้ะ
ตำก๋วยจั๊บเส้นก๋วยจั๊บหมูยอแล้วก็ผักทุกอย่างที่ที่มีในก๋วยจั๊บเลยอ่ะหอมจงหอมเจียวกะหล่ำปลี อืม เราไม่ชอบก๋วยจั๊บนะแต่เราชอบตำก๋วยจั๊บอ่ะอร่อยอ่ะมี texture ให้เคี้ยว
ที่นี่เป็นเส้นสดหนาตอนเคี้ยวมันก็เลยแบบนุ่มๆหนึบๆมาอร่อยเส้นก๋วยจั๊บอะมันจะมีความนุ่มหนึบของมันอยู่แล้วใช่ไหมพี่เนทแต่ว่าเนี่ยด้วย
ใช่ ใช่
texture ที่มันแบบมีความหนาขึ้นนิดนึงมาทำให้เราแบบเออมันได้เคี้ยวมากขึ้นอืมแต่ใส่หมูยอใส่แล้วพวกนี้มันเหมือนตำป่าอยู่แล้วแหละ
เคี้ยวสนุกใช่ อืม
อืมแต่เนี้ยมันอร่อยตรงใส่เนี่ยกระเทียมเจียวหอมเจียว
หอมเจียวใช่
ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะหนูว่าร้านนี้เขาปลาร้าอร่อย
อืม
อันนี้ก็เลยอร่อย อันนี้ก็อร่อย
อ่ะมาที่เมนูปลานะคะ เมนูปลาหลามหรือว่าหลามปลาปึ่งนะคะ ปลาปึ่งก็คือปลาไทโพนั่นเอง ในภาษาอีสาน
อือหือ
หม่อมแม่ ความมันเหมือนท้องปลาแซลมอน อืมไม่เผ็ดคือเป็นเมนูอีสานที่ไม่เผ็ดนัวอร่อยมาก คือรสชาติอ่ะเหมือนอย่างที่คุณอีฟบอกว่าอาหารอีสานอ่ะคนชอบเข้าใจว่าจะมีแต่รสเผ็ดใช่ปะแต่จริงๆมันเป็นอาหารครอบครัว ซึ่งมันก็มีทั้งเผ็ดไม่เผ็ดเพราะว่าเด็กก็กินเผ็ดไม่ได้ใช่ปะตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่แบบเออคิดว่ามันจะเผ็ดแต่ว่ามันก็มันไม่ได้มีเผ็ดเลย
นี่เรามาดูเมนูนี้ดีกว่า อันนี้หนูว่ามันเผ็ด นี่จ้าหมกปลายอน ปลาขาวมาก ใส หอม หอมเครื่องเทศที่แบบทำหมกอยู่ในนี้เนาะ แล้วก็ใบตองหอมมาก
เราได้กลิ่นใบแมงลัก หอมไหม
มีหลายใบอะ
อืม
ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก อะไรอย่างนี้ตำตำตำแล้วก็
อืม
ใส่เข้าไปในปลาแล้วก็ปิ้ง แล้วพอเขาจะเสิร์ฟเขาก็มาปิ้งอีกรอบหนึ่งให้มันแบบอุ่นร้อนอะเหมือนเขาอุ่นร้อนด้วยวิธีการปิ้งเพิ่มอะ
อืม อืม
ไม่ได้แบบใส่ไมโครเวฟอะไรเงี้ย อืม มันทำให้แบบพอแกะออกมาแล้วปลายังมีกลิ่นกลิ่นที่หอมอืม
ไม่แห้ง
ไม่แห้งแล้วปลาไม่แห้ง
ไหมเพราะว่ามันฉ่ำอยู่ในใบตอง
ใช่
ต่อด้วยปลาวงเนาะเฮ้ยกรอบมาก กรอบแบบว่าอยู่มาสามชั่วโมงก็ยังกรอบอยู่จ้า
อร่อย อร่อยมาก ชิมครบทุกจานแล้วพี่เนท พี่เนทชอบจานไหน
ใช่
พี่เนทชอบจานไหนที่สุด
จริงๆชอบทุกจานเลยเพราะว่าเป็นรสที่เราแบบไม่ไม่เคยกินเนาะเมนูต่างๆอันนี้คือยกเว้นส้มตำไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนก็เลยรู้สึกเออประทับใจอร่อยแล้วมันก็มี combination แบบเผ็ดไม่เผ็ดเค็มนัวกลมกล่อมอะไรเงี้ยลงตัวประกอบกับผักที่ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ <laughs> คือถ้าคนกินผักนะรับรองมันจะครบรสชาติมากกว่านี้ความประทับใจของร้านซาวนะคะก็คือเจ้าของร้านหรือว่าคุณอีฟเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะไปเปิดร้านที่กรุงเทพเพราะว่าอยากจะช่วยอุดหนุนเกษตรกรที่ตลาดวารินเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำร้านเฉพาะที่อุบลเนี่ยก็คือจะเหมือนกับวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้ปริมาณมากพอที่จะ support รายได้ของเกษตรกรก็เลยอยากจะไปเปิดอีกหลายสาขาเลยที่กรุงเทพซึ่งวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนี้ก็คือจะเปิดสาขาแรกนะคะตรงเอกมัยนะคะอยากให้ทุกคนไปอุดหนุนกันเพราะว่าเป็นอาหารอีสานที่อร่อยจริงๆแล้วก็ไม่เผ็ดแล้วก็ signature ของที่นี่คือปลาร้าหอมมันก็มีภูมิปัญญาหลายๆอย่างเนาะของอาหารอีสานเรื่องหมักดองเรื่องอะไรต่างๆคิดว่าที่นี่น่าจะแบบตอบโจทย์คออีสาน
ปลาร้า อาหารบางอย่างมันอาจจะดูแปลกๆสำหรับบางคนนะแต่ปีว่าจริงๆรสชาติมันก็คล้ายๆอาหารภาคกลางในอาหารแบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากนะจ๊ะ
อืม ปรบมือค่ะ
ร้านนี้พี่เนทอยากแอดไว้ไหมคะ
แอดไวเดอร์ต้องบอกว่าแอดไวเดอร์จริงๆนะคะร้านนี้อยากให้ทุกคนได้มาลองกินอาหารอีสานแบบนี้ค่ะแอดไวเดอร์จ้า
แอดไวเดอร์